นะครับขอเชิญท่านโตอิหม่ามมัสยิดกลางเบตงนะครับ รับของที่ระลึกนะครับของทาง
นายอิสมาแอ ยาโกะ นายอำเภอเบตง หัวหน้าส่วนราชการ
ให้ประชาชนในพื้นที่ทุกเชื้อชาติทุกศาสนา บรกาตุ ท่านนายอำเภออุลุเปเราะ หัวหน้ากิ่ง องค์การลานฮูลู และหัวหน้าส่วนราชการ มาเลเซีย รอมฎอนในวันนี้ขอให้ทุกท่าน มีความสุขสุขภาพแข็งแรงคำกล่าวรายงาน ได้ทราบถึงวัตถุประสงค์ และความสำคัญ
โอเคครับ โอเคครับ Tak lek lah rumah duduk situ. Tak lek.
Kita bahagia kepada kita semua. Seterusnya penyelia jemput Datuk นะครับเกี่ยวกับบรรยายนะครับในหัวข้อรอมฎอนนะครับขอเรียนเชิญครับ Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ขอนอบน้อมแด่พระอาจารย์
Dan